สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill กับผมใหญ่กฤษณาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้เราอยู่กันที่ Parrot Garden and Bistro นะฮะก็อยู่แถวแถวถนนนครอินทร์ครับ แล้วก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะฮะมีน้องสาวสวยมาด้วยครับผมแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะ ชื่อปรางค่ะชลิกาจิตโกศลสุขค่ะ
นะฮะก็น้องปรางเนี่ยต้องถามก่อนเคยเล่นกล้องไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยน้องปรางจะมาเป็นเหยื่อของเรา เพราะว่าพี่อยากได้กล้องตัวใหม่มาทดสอบนะครับ ก็คือเจ้าตัว Canon EOS 200D ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล้อง DSLR ระดับเริ่มต้นนะฮะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาด้วยหน้าตาสเปคของเขาเนี่ยเรียกว่าแซงหน้าลูกกล้องรุ่นพี่ของเขาไปเลยทีเดียวนะฮะความสามารถเนี่ยมีเพียบแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซล เป็นเซ็นเซอร์ขนาด APS-C size นะครับก็เรียกว่าถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้สบายๆเลยน้องปรางนะครับแต่ว่าน้องปรางเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยเล่นกล้องเลยถูกไหมฮะ
ใช่ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับคือพี่ใหญ่อยากจะให้น้องปรางเนี่ยเป็นคนเอากล้องตัวนี้ไปทดสอบ เพราะว่าทาง Canon เนี่ยเขาบอกมาว่าเจ้ากล้องตัวนี้ใช้งานง่ายมาก คือคนที่ไม่เคยถ่ายภาพก็สามารถที่จะใช้ตัวกล้องได้นะครับเดี๋ยวมีอะไรเด็ดหรือว่าความสามารถมันเป็นยังไงเนี่ยนะฮะให้น้องปรางเขาไปลองเล่นดูก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ
ได้เลยค่ะ
ครับผม ระหว่างที่รอน้องปรางไปทดสอบกล้องนะฮะเรามาคุยในเรื่องของสเปคเจ้าตัว Canon EOS 200D กันดีกว่า เจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ขนาด APS-C นะฮะสามารถที่จะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้สบายๆ การประมวลผลของตัวกล้องจะประมวลผลด้วย Digic 7 ก็จะเป็น Image Processor ตัวล่าสุดของ Canon เขาแล้วก็ตัวกล้องตัวนี้มีระบบที่เรียกว่าเป็น Dual Pixel AF ซึ่งจะทำงานตอนที่เราเปิด Live View หรือตอนที่เราถ่ายวิดีโอ ก็จะช่วยให้การโฟกัสเวลาที่ใช้ Live View หรือตอนที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยมันโฟกัสได้รวดเร็ว แล้วก็แม่นยำมากขึ้น เรียกว่าถ้าถ่ายวิดีโอเนี่ยนะฮะมันสามารถ track ตามวัตถุได้แบบสบายๆ ไม่มีการวืดวัดไม่มีการหลุดให้เห็น มาดูรอบๆตัวกล้องกันนะฮะตัวกล้องของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นทรง DSLR เนี่ยแหละแต่ว่าตัวไม่ใหญ่นะฮะแล้วก็ body ของเขาเนี่ยอย่างตัวที่พี่ใหญ่ถืออยู่จะเป็น body สีขาวนะครับตัวนี้จะมีออกมา 2 สีที่วางจำหน่ายในเมืองไทย แล้วก็เจ้ากล้องตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งเลนส์ที่เป็น EF System แล้วก็ EFS System นะฮะใช้งานได้ทั้งตระกูลของเลนส์ Canon แหละ ซึ่งตอนนี้ Canon ก็บอกว่าเขามีเลนส์มากกว่า 80 ตัวให้เลือกใช้กับเจ้ากล้องตัวนี้ได้ วัสดุภายนอกของตัวกล้องเนี่ยจะทำจากตัวโพลีคาร์บอเนตซึ่งก็แข็งแรงทนทานครับ น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทาน แล้วก็แชสซีด้านในของเขาเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะฮะทาง Canon บอกว่าน้ำหนักกล้องพร้อมกับเลนส์เนี่ยก็คือน้ำหนักพร้อมใช้เนี่ยนะฮะอยู่แค่ 453 กรัมเท่านั้นเองถือว่าเบามากๆสำหรับกล้อง DSLR ตัวหนึ่งนะครับด้านบนของตัวกล้องเนี่ยมันจะมีสวิตช์ปิดเปิด ซึ่งสวิตช์ปิดเปิดของเขาเนี่ยก็จะมีสวิตช์ที่เป็นวิดีโอด้วย คือถ้าเราสับมาที่ on เฉยๆก็จะเป็นโหมดของการถ่ายภาพนิ่ง แต่ถ้าเราหมุนมาที่ตัวรูปกล้องวิดีโอก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอก็ง่ายดีสามารถจะควบคุมได้ไม่สับสนนะฮะแล้วก็ตัว Dial Mode ก็จะมีแป้นใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะครับด้านบนให้เราเลือกว่าเราจะใช้งานเป็นพวกโหมด auto ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นโหมด manual ก็จะมี PASM นะฮะแล้วก็ปุ่มด้านบนก็จะมีปุ่มปรับค่า ISO หรือว่าปรับค่าความไวแสงนะครับปุ่ม Display เอาไว้เลือกโชว์ Information ของภาพกับตัว Dial สำหรับการปรับตั้งค่าต่างๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด Wi-Fi เจ้ากล้องตัวนี้มี Wi-Fi ด้วย ด้านหลังของตัวกล้องเนี่ยนะครับก็จะมีปุ่มการ control ต่างๆนะครับมีปุ่ม Playback มีปุ่มลบนะฮะแล้วก็ถ้าจะเปิด Live View ก็กดปุ่มข้างๆตรงนี้นะครับข้างๆช่องมองภาพเนี่ยก็สามารถจะเปิด Live View ขึ้นมาได้ หน้าจอของเขาเนี่ยนะฮะจะเป็นหน้าจอระบบสัมผัส แล้วก็เราสามารถที่จะกางออกมาอย่างนี้ได้ ความละเอียดของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 1.04 ล้านจุด ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะละเอียดเลยทีเดียว แล้วก็ response ในการทำงานตอนที่เราใช้ touch screen ก็คือตอนที่สัมผัสเนี่ยต้องบอกว่าใช้โทรศัพท์มือถือยังไง feeling การ response เป็นอย่างนั้น ด้านข้างของจอนี้ก็จะมีช่องสำหรับการต่อรีโมทเราสามารถที่จะเสียบเป็นสายลั่นชัตเตอร์ได้ แล้วก็ที่เด็ดของเขาก็คือว่าเขามีช่องเสียบไมโครโฟนมาให้ด้วย เพราะฉะนั้นรองรับการถ่ายวิดีโอเต็มระบบมี NFC ให้ด้วย เราสามารถจะใช้ระบบ NFC เอาโทรศัพท์มือถือมาแตะกับตัวกล้องเพื่อที่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็สามารถทำได้ง่ายๆ แล้วก็ฝั่งทางนี้เองเนี่ยก็จะมีเป็นพอร์ตเชื่อมต่อ USB กับ HDMI นะฮะเอาไว้ต่อ ออกไปมอนิเตอร์ข้างนอก แต่ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวกล้องตัวนี้นะฮะสามารถที่จะ output ออกไปที่จอมอนิเตอร์ได้ แต่ว่ามันจะไม่ใช่ Clean HDMI เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเอาไปทำไลฟ์เนี่ยจะไม่ได้นะครับ มันจะมีจุดโฟกัสเนี่ยติดคาอยู่ที่จอเวลาที่เราออก HDMI นะฮะ เจ้าตัวกล้อง Canon EOS 200D เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าความรู้สึกแรกที่ได้จับเจ้ากล้องตัวนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกล้องที่ใช้งานง่ายมากเมนู interface ทุกอย่างนี่เป็นการ์ตูนมีคำอธิบายหมดนะฮะเรียกว่าเหมือนกับเวลาที่เราไปถ่ายภาพแล้วมีมืออาชีพเนี่ยยืนประกบอยู่ข้างๆเลยบอกว่าโหมดนี้เราควรจะปรับอย่างนี้นะโหมดนี้เอาไว้ทำอะไรนะฮะมีคำอธิบายทุกหน้าจอฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเวลาที่เราใช้งานแล้วเราจะใช้งานเจ้าตัวกล้องตัวนี้ไม่เป็นหรือว่าไม่ต้องไปยืนเดาหน้างานว่าเอ้ยฉันจะถ่ายภาพแล้วฉันควรจะตั้งโหมดไหนดีลองบิดปรับไปเนี่ยเขามีคำอธิบายมาให้หรือเราจะใช้เป็นโหมด A บวกนะครับหรือ A plus เนี่ยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นโหมด Auto Plus ซึ่งเจ้าโหมดตัวนี้เองกล้องคิดให้เองทุกอย่างนะครับเรามีหน้าที่แค่ซูมภาพเข้าออกแล้วก็กดชัตเตอร์เท่านั้นเองตัวกล้องมี Face Detection ให้ด้วยก็คือเวลาที่ เราถ่ายภาพบุคคลนะครับตัวกล้องเนี่ยจะโฟกัสที่ใบหน้าของบุคคลให้โดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องกลัวว่าโฟกัสหลุดโดยเฉพาะตอนที่เราใช้ในโหมด Live View เนี่ยมันก็จะทำงานคู่กับตัว Dual Pixel AF นะฮะโฟกัสแม่นยำมากหรือถ้าเราจะใช้ตัว Touch Shutter นะครับคือใช้หน้าจอสัมผัสตัวนี้เป็นการแตะเพื่อที่จะถ่ายภาพก็ได้แล้วก็จิ้มที่จุดโฟกัสที่เราต้องการเลยนะครับถ้าเราเปิดเป็น Touch Shutter เนี่ยแตะแล้วกล้องก็จะถ่ายให้หรือจะเอาแค่การแตะจุดโฟกัสเฉยๆก็ได้ก็คือใช้ที่หน้าจอสัมผัสของเขาเนี่ยนะฮะเวลาที่เราจะถ่ายเนี่ยเราก็แค่แตะที่หน้าจอไปนะครับเขาก็จะโฟกัสจุดที่เราเลือกให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่ใหญ่ชอบก็คือว่าของ Canon เนี่ยเขาจะมีโหมดที่แยกแบบไม่ยิงแฟลชออกมาอยู่ชัดเจนเลยที่ dial ด้านบนตรงนี้พอเราหมุนมาตรงนี้นะครับมั่นใจได้ว่ากล้องจะไม่ยิงแฟลชออกมาแน่นอนเพราะอย่างบางสถานที่เขาไม่ให้เราใช้แฟลชนะครับเขาไม่ให้เรายิงแฟลชหรือว่าอยู่ในห้องประชุมซีเรียสเราไม่อยากจะมีแสงแฟลชออกมารบกวนเนี่ยบางครั้งเปิดโหมด auto ก็เดาใจกล้องไม่ถูกเหมือนกันบางทีเฮ้ยอ้าวเผลอกล้องยิงแฟลชออกไปนะครับแต่ถ้าเราจะไม่ยิงแฟลชเราหมุนมาที่โหมด auto แบบไม่ใช่แฟลชเลยก็ได้นะครับตัวกล้องก็จะไม่ยิงแฟลชออกไปให้นะฮะก็ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะมีหลุดหรือจะมีพลาดออกไปไหมนอกจากนั้นเขาจะมีโหมด CA ที่เป็นโหมดอัตโนมัติแบบสร้างสรรค์คือเราสามารถที่จะใส่พวก filter effect ลงไปในภาพได้เพิ่มจากโหมด auto คือ auto เนี่ยกล้องคิดให้เฉยๆแต่ตัว CA เนี่ยเราใส่เอฟเฟกต์ใส่ลูกเล่นลงไปในภาพได้ นอกจากนั้นเขาจะมีโหมด Scene นะครับตัวโหมด Scene เนี่ยจะมีรูปแบบการถ่ายภาพหรือโปรแกรมการถ่ายภาพแบบอัตโนมัติให้ถึง 11 แบบ พร้อมกับคำอธิบายในแต่ละแบบเลยว่าแต่ละแบบเอาไว้ถ่ายอะไรตัวกล้องทำงานยังไง ไม่ต้องมานั่งสงสัยว่าเอ๊ะไอคอนนี้หน้าตาเมนูแบบนี้ จริง ๆ แล้วเมนูมันเอาไว้ทำอะไร หรือว่าโหมดนี้เอาไว้ถ่ายอะไร ตัว EOS 200D เนี่ยมีข้อมูลมีคำอธิบายมาให้ครบทุกหน้าจอจริง ๆ แล้วก็นอกจากที่จะเป็นโหมด Scene แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีอีกหนึ่งโหมดก็คือจะเป็นโหมด Filter Effect นะครับตัวฟิลเตอร์สร้างสรรค์หรือว่า Filter Effect อันนี้เนี่ยจะเป็นโหมด ในการใส่เอฟเฟกต์เข้าไปในภาพเราสามารถเลือกได้นะครับ ก็จะมีฟิลเตอร์หลายๆแบบให้เลือกไม่ว่าจะเป็นการถ่ายขาวดำการถ่าย soft focus หรือว่าจะเป็นการถ่าย Fish Eye หรือว่าโหมดตาปลานะฮะไม่ต้องใช้เลนส์ Fish Eye นะครับ ตัวกล้องเนี่ยมีโหมด Fish Eye มาให้ หรือถ้าเราจะใช้งานในโหมด manual พวก P TV AV M กล้องก็จะมีคำอธิบายมาให้ทุกหน้าจอว่าโหมด P เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร เราสามารถจะปรับค่าชดเชยแสงได้นะ หรือว่าถ้าเป็นโหมด TV นะครับความเร็วชัตเตอร์สูงความเร็วชัตเตอร์ต่ำภาพออกมาเป็นยังไงนะฮะมีคำอธิบายให้หมดไม่ต้องกังวลครับ เวลาที่เราตั้งค่าพวก speed shutter พวกรูรับแสงเนี่ยก็มี ค่ามาบอกให้ เพราะอย่างรูรับแสงเนี่ยหลายๆคนคงเคยได้ยินมาว่าถ้าอยากถ่ายหน้าชัดหลังเบลอก็ใช้รูรับแสงกว้าง ใช้ค่า f น้อยๆ แต่เวลาที่เราไปถ่ายจริงๆเอ้ยตกลงมันเลขมากเลขน้อยแล้วรูรับแสงมันกว้าง หรือว่าเลขมากเลขน้อยแล้ว มันจะได้หน้าชัดหลังเบลอ อันนี้ไม่ต้องเดาครับ มีรูปตัวอย่างให้เสร็จ แล้วก็ถ้าเราใช้ช่องมองภาพ จุดโฟกัสในช่องมองภาพเนี่ยจะมีจุดโฟกัสถึง 9 จุด แต่ถ้าเราใช้เป็นโหมด Live View นะครับ จุดโฟกัสของเขาจะมีมากถึง 49 จุด แล้วก็แน่นอนครับเป็น Dual Pixel Auto Focus โฟกัสเร็วมาก ความเร็วชัตเตอร์สูงสุดของกล้องตัวนี้จะอยู่ที่1ส่วน 4,000 วินาที แล้วก็สามารถที่จะถ่ายภาพต่อเนื่องได้ที่ 5 ภาพต่อวินาที ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะ 5 ภาพต่อวินาทีเองก็ไม่เร็วไม่ช้าเกินไป ค่าความไวแสงของกล้องตัวนี้จะอยู่ที่ 100 ถึง 25,600 แล้วก็สามารถที่จะขยายได้สูงสุดถึง 51,200 ถ่ายในที่แสงน้อยก็ยังค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ แล้วก็วิดีโอของเขาจะเป็นไฟล์ MP4 Full High Def 1080 frame rate สูงสุดที่ทำได้ก็คือ 59.94 เฟรม per sec ฟังดูแล้วตัวเลขอาจจะแปลกๆ จริงๆ มันก็คือ 60 เฟรม per sec นั่นแหละ แล้วก็แน่นอนตัวกล้องมีช่องเสียบไมโครโฟน เป็นแจ็ค 3.5 มิลนะฮะ ก็สามารถที่จะเสียบต่อไมค์นอกได้ ใครที่ทำพวกวิดีโอ YouTube นะครับ หรือว่าจะทำรีวิวสินค้าเนี่ย เจ้ากล้องตัวนี้นี่ตอบสนองงานวิดีโอของคุณได้สบายๆ นอกจากการถ่ายวิดีโอเป็น Full High Def แล้วกล้องตัวนี้มีวิดีโอ Time Lapse ให้ด้วย เราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอเป็น Time Lapse ได้ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยมี Wi-Fi มี NFC สำหรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi แค่เอาโทรศัพท์มือถือที่มีระบบ NFC มาแตะกับตัวกล้องก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบอัตโนมัติได้แล้ว นอกจากนั้นเจ้ากล้องตัวนี้มีบลูทูธด้วยนะครับ แล้วก็บลูทูธของเขาจะเป็นบลูทูธในระบบ BLE ก็คือ Bluetooth Low Energy Technology ถามว่ามันดียังไง เจ้าตัวบลูทูธในแบบนี้เองเนี่ยนะฮะ มันกินไฟน้อยมาก เราสามารถที่จะเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับตัวกล้องทิ้งเอาไว้เลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องมานั่งคอยปิดเปิดเหมือนกับ Wi-Fi Wi-Fi เราจะใช้ทีแล้วก็ค่อยมาเปิดทีเชื่อมต่อทีใช้เสร็จอ่ะก็ปิดไปเพราะว่า Wi-Fi นั้นมันค่อนข้างที่จะกินไฟ แต่เจ้าบลูทูธเนี่ยจะไม่กินไฟนะครับ สามารถจะใช้งานเป็นตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ สั่งให้กล้องเนี่ยมันถ่ายภาพได้ เป็นไงบ้างครับน้องปรางเอากล้องไปใช้มาแล้ว
ก็อันดับแรกเลยนะคะพี่พอเห็นปุ๊บอะมันน่ารักมากเลยอะมันสีขาวมันเหมาะกับผู้หญิง
ใช่หน้าตามันดูแบบชิลๆสบายๆคือมันไม่ใช่หน้าตาของกล้อง
ใช่
DSLR จริงจัง
ใช่คือพอดูแล้วถ้าเกิดว่าเราเห็นกล้องอื่นๆทั่วไปเราไม่กล้าจับนะกลัวแต่พออันเนี้ยคือเรากล้าจับแล้วพอลองจับแล้วอะมันเบาพอเบาปุ๊บเรากล้าใช้อะค่ะพี่คือเราไม่เคยจับกล้องไงพอไปเห็นกล้องคนอื่นที่เขาใช้จริงจังเนี่ยเราจะไม่กล้าแล้วกลัวไปทำของเขาพัง
นะ ครับ อืม ครับผม อืม อ๋อ
แต่พออันเนี้ยปุ๊บอะมันแบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นกล้องของเราอะ
คือหน้าตามันดู friendly
ใช่มัน friendly เออใช่พี่
มัน friendly แล้วก็เวลาที่เราเอาไปถ่ายคนอื่นคนอื่นก็ไม่เกรง
ใช่
นะฮะเพราะหน้าตากล้องมันเป็นแบบนี้มันเป็น look แบบประเภทชิลๆสบายๆนะเหมาะกับการแบบประเภทติดเอาไปเที่ยวอะไรแบบนี้แล้วการใช้งานตัวกล้องล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช้งานง่ายมากเลยค่ะพี่เพราะว่ามันมีแบบหน้าจอทัชสกรีน
อืม
หน้าจอแบบว่าแหวกได้ recheck รูปได้แล้วเวลาถ่ายอะไรอะค่ะคือมันเหมือนกับว่ามันจะมีแบบโหมดให้เราเลือก
ครับผม
ใช้งานง่ายแล้วเวลาถ่ายปุ๊บถ่ายอะไรออกมาก็สวยสวยทุกอย่างคือ บางทีอะเราใช้กล้องมือถืออะมันยังไม่สวยขนาดนี้
อืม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  ใช่
เออแล้วอันเนี้ยมันจะแบบมีระยะ
นะคือต้องบอกน้องปรางว่าตัวเนี้ยมันเป็นกล้อง DSLR คือมันเป็น DSLR ในลุคที่แบบประเภทสบายๆแต่คุณภาพของมันก็ยังเป็นกล้อง DSLR อยู่ความสามารถของตัวกล้องก็เลยห่างจากกล้องมือถือเยอะนะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ หน้าจอของเขาเนี่ยมันมีคำอธิบายทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งเดาเนาะ
ใช่ ใช่
โหมดไหนทำงานยังไงเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดขึ้นมาดูได้แล้วก็เมื่อกี้ที่น้องปรางบอกว่าเรื่องของหน้าจอสัมผัสหน้าจอสัมผัสตัวเนี้ยพี่ใหญ่ชอบอย่างตรงที่ว่ามันเป็นหน้าจอสัมผัสที่ใช้งานได้จริงคืออย่างกล้องบางตัวเนี่ยน้องปรางหน้าจอสัมผัสเนี่ยมันมีแต่ว่าทุกเมนูมันจะไม่ได้ทำงานด้วยหน้าจอสัมผัส
ใช่ อันเนี้ยคือมันเป็นไอคอนขึ้นมาเลย เป็นรูปขึ้นมาเลยว่าแบบ
ใช่
คือถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปอ่ะเราต้องการจะทำอะไรอ่ะ
ฮะ
เราเห็นรูปปุ๊บเราเข้าใจ
ครับ
ว่าแบบอ๋อเราจะไปแบบถ่ายรูปคนนะ
เนี่ย นะฮะ ถ่ายคน
มีรูปคนขึ้นมาถ่ายคนหมู่มีคนหมู่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีคำอธิบายอะไรให้เสร็จด้วยนะฮะ
ใช่แล้วมีคำอธิบาย
ครับผมก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายๆและเรื่องของวิดีโอตัวนี้น้องปรางวิดีโอต้องบอกว่ามันเก่งมากเราสามารถจะถ่ายพวก Vlog ทำยูทูบเบอร์นะครับใครจะถ่าย YouTube ทำรีวิวสินค้าเนี่ยนะฮะเจ้าตัวกล้องตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะถ่ายได้สบายๆเลยคือเราสามารถที่จะกางจอออกมาเป็นเซลฟี่ได้เมื่อกี้เห็นน้องปรางลองเซลฟี่ดูเหมือนกัน
อืม ค่ะ ใช่ สนุกมากเลยถ่ายไปหลายรูปมาก
นะฮะ ครับคือนอกจากที่เราจะเซลฟี่ตอนที่เราถ่ายภาพนิ่งเราสามารถจะกางจอออกมาแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้นะฮะและ Dual Pixel ของเขาเนี่ยโฟกัสแม่นมากตอนที่เราถ่ายวิดีโอ
อืม คือแบบว่ายิ่งแบบพูดถึงเซลฟี่นะคะพี่
ครับผม
มันฟุ้งฟิงมากเลยอะคือแบบผิวหนูสวยมากชอบมากสว่างอมชมพู
<laughs> นะฮะออกมานี่ดูดี ขาวอมชมพูมาเลย
ใช่ชอบมากค่ะ
นะครับฮะแล้วก็ตัวกล้องตัวนี้เองเนี่ยนะตอนที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยมันมีช่องเสียบไมค์ด้วยนะฮะเราสามารถจะต่อไมค์นอกได้น้ำหนักเบาเมื่อกี้ที่น้องปรางบอกไป
อืม เบาเนี่ยหนูถือตลอดเวลาหนูยังไม่รู้สึกว่ามันหนักเลย
นะฮะห้อยคอไปเที่ยวนี่สบายๆทั้งวันชิวๆนะครับแล้วก็เรื่องของหน้าตาเป็นมิตรนี่แหละเป็นอะไรที่
คือโอเคมาก ใช่ค่ะ
work มากนะฮะเรียกว่าคือมันฉีกแนวจากพวกกล้อง DSLR ตัวอื่นปกติถือกล้อง DSLR มาเนี่ยคนจะดูว่าเฮ้ย professional นะฮะจริงจังบางครั้งเองเวลาที่เราเอาไปถ่ายภาพเนี่ยคนกลัวเหมือนกันนะ
อืม ใช่
ฮะควักกล้องมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะเริ่มเกร็งแล้วแบบประเภทเห็นเป็นกล้องตัวใหญ่ๆแต่แบบอันเนี้ยเอาไปถึงนี้เอาไปถ่ายคนที่เราไม่รู้จักเขายังรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ friendly นะเราไม่ใช่ประเภทแบบไปคุกคามไปอะไรเขา
ดู friendly นะพี่แต่พอรูปออกมาปุ๊บหืมเหมือนเราเป็นโปรอ่ะนี่เราแบบ professional ถ่ายรูปแบบโปรมาก up ลงแบบ Facebook ได้เลย
อัพลง Facebook ได้เลยใช่เพราะกล้องตัวนี้มี Wi-Fi ด้วยนะฮะมี
ค่ะ
Wi-Fi แล้วก็มีNFC ต่อเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ง่ายๆเลย
ค่ะ
นะฮะครับผมแล้วก็ทั้งหมดนี้คือกล้อง Canon EOS 200D ครับขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้พบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ